สะออนดอกเห็ดป่านี่พี่น้องเอ้ย ดอกนี้อีกงามว่าแม่นดอกไม้นะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะ เนี่ย นี่ ดอกไม้บนดินจ้ะ ป่านี้ งามคัก งาม งามหนวด ฮะ ปวดแอว ป๊าด พี่น้องจ้ะ เห็นบ่ เป็นแถว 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 เป็นแนว พี่น้องเอ๋ย สาวจ้ะ สาว นี่ พี่ เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม หนวดเอ้ย
โอ้ย มันอยู่ใต้ง่าไม้ แบบงาม
งาม นี่ นี่ งามอยู่เด้หนวด
ตากบุญเนาะ งามอยู่
พู้นเด้ พู้นเลย พู้นเลย ป๊าด หลายอยู่ หลายอยู่ เจอแล้วจ้ะ หนวด พี่ พี่ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย มันจุ่มนี่ไหม สวยมากนะจ๊ะ จุ่มนี้ จุ่มนี่ กุ้มนี่ นี่ อันนี้ว่าเอาเด้อนี่
ปลายฤดูจ้ะ ดอกบานดอกงามนะจ๊ะ
โอ้ อันนี้ ไปพี่น้อง พี่น้อง พี่อยู่ใต้ไม้ ไป บางเทื่อเฮาเหลียวบ่เห็นนะหนวดนะ พี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ไม้ใต้หญ้า เอา เอา ล้มเด้อหนวดเอ้ย
ตาจ้องไปหมดแล้ว
พี่ ฮะ
จักอันใดใบไม้
จักอันใดใบไม้ จักอันใดเห็ดว่าซั่น หนวดสีว่า พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มา
บ้านคือ
มากับหนวดสีเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ะ นู้นหนวดสี
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอาไปเบิ่งหนวดสีเก็บ โอ้
ฮะ เห็ดกับใบไม้มา
หนวดสีเก็บจ้ะพี่น้อง โอ้ย อุ้ย พู้นเด็กข้างหลังเธอ นี่อันเนี้ย พู้นเด็กข้างหลังเป็นช่อช่ออยู่หนวด
เดี๋ยวมาเบิ่งขาเพิ่น ป๊าด ดอกเพิ่นละละละ
พี่น้องมาเบิ่ง เอาเก็บ เก็บ เก็บ หนวด
จะขางามๆ นะจ๊ะ ยาวๆ ทั้งนั้นเลย
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด หนวดหลายอยู่
หลาย
พุ้น พุ้นข้างหน้า เป็นแปลง
สวยค่ะ
มาต่อหม่องนี้บาดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เห็ดนะ เอ้ย เป็นพุ่มเป็นพวงเห็ดก็ได้ หลายคักพุ้นน่ะ เน่าถิ่มก็มี พี่น้องเอ้ย เอ้ย เห็ดกับใบไม้นำกันบาดพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้า มันกลุ่มเป็นพวง อ๋อ วันดอกเห็ดป่านี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ดอกเขาสวยงามคือดอกไม้ ยิ่งหงิกพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ ดอกหยิกๆ สวยสวย นี่ นี่ งามงามนะจ๊ะ